อุ้ยปลาคาร์ฟกุ้ง ปลาคาร์ฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ยไปกันยาวๆครับตอนนี้ big win เข้าไปแล้วฮะโอ้โห ถือว่าได้ค่าขนมนะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่แย่นะเกมนี้เล่นได้นะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เราจะมาปั่นสูตรกันนะฮะแต่ว่าผมจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับ ก็เน้นให้เพื่อนๆที่ติดตามไว้แล้วนะครับตามกันนะครับเนาะเพราะว่าเกมมันค่อนข้างจำกัดเวลานะครับเดี๋ยวเขาจะปรับเป็นเหมือนเดิมซะก่อนนะ เพราะว่าเกมน้ำเต้าปูปลานะจากค่ายพีจีนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะ ตอนนี้เขาปรับเปอร์เซ็นต์อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่าปรับเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะแตกดีจริงไหมนะสำหรับเกมอื่นๆเนาะ อ่าที่ไม่ใช่เกมพวกเอ่อสาวถ้ำอะไรเงี้ยฮะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ก็ก่อนรับชมฝากคุณต้องกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเวลาเกมดีๆแตกดีๆจะรีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะ โอเคเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับตรงกลางพอหาเงินรางวัลเสร็จเราจะหมุนสามรอบนะฮะพอตรงกลางเหลือเจ็ดให้กดหยุดนะ พี่น้องที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดแชร์นะครับถ้าไม่ทันลองกดดูคลิปเก่าๆก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปค่อยตามก็ยังได้นะฮะ โอเคอ่าแล้วกดหยุดนะครับพอหมุนครบสามรอบนะหรือตัวสปินเหลือเจ็ด อืมมาหาเงินรางวัลกันใหม่นะถ้าไม่แตก อันนี้ก็เพิ่งมาลองเกมนี้ครั้งแรกนะฮะ น้ำเต้าปูปลาโอ้โหค่ายพีจี free spin นะ โอ้อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ ขอให้เข้าไว้ก่อน สะสมนะเป็นแบบสะสม free spin นะ มันก็จะหมุนฟรีเรื่อยๆนะอ่ามาเป็นสองนะครับเมื่อกี้หนึ่งเนาะ ก็เก็บหัวใจกันไปฮะวายเข้าต่อ อืมเบ็ดสามสิบก็ถือว่าโอเคนะฮะ ไปฮะ อุ้ยปลาคาร์ฟกุ้ง ปลาคาร์ฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ยไปกันยาวๆครับตอนนี้ big win เข้าไปแล้วฮะโอ้โห ถือว่าได้ค่าขนมนะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่แย่นะเกมนี้เล่นได้นะ โอเคฝากพี่น้องที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับช่องเราจะเน้นเกมแตกดีๆ บางทีก็จะมีสูตรมาแบบนี้เนาะโอเคแต่รอบนี้เราจะไม่อธิบายอะไรกันนะ ไปกันอย่างรวดเร็วเนาะสำหรับ เอาไว้สำหรับพี่น้องเก่าๆเข้ามาดูนะครับ พี่น้องคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆนะผม สอนคลิปแบบพวกสูตรไว้นะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะกดหาเงินรางวัลรวมแล้วก็ หมุน สิบสปินนะครับแต่เราจะหมุนแค่สามเนาะพอสปินตรงกลางเหลือเจ็ดก็ หยุดนะครับถ้าไม่แตกก็ทำวนไปใหม่นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมาหมุนโชว์นะครับเพราะว่าแตกแล้วเนาะ โอเครอบนี้ก็รีวิวไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเราไม่เอาแตกหมื่นเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะลงไม่ทันนะพี่น้องจะไม่ได้ดูกัน และคลิปหน้าเป็นเกมอะไรพี่น้องรอติดตามกันได้เลยครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับยังไงไว้เจอกันอีกคลิปหนึ่งเนาะโอเค